คะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิ